ลุกขึ้นเลย
สาธุสาธุ
สี่มือให้แม่
สาธุสาธุโมทนาบุญโมทนาบุญ
ครับ
พาใส่ ไปตามมา
สาธุสาธุ
น้ำ
เกิดคุณแม่
คุณแม่จะ
น้ำครับ แม่ใส่น้ำด้วย
เป็นขนมรอ
แม่ใส่
ผมบอกไม่ใส่
น้ำด้วยแม่
ใส่ตาม
ตามหลังกันเลย
ที่ก็ต้องใส่น้ำ
ปีนี้คุณแม่เพิ่นปีเท่าไหร่นะปีนี้
67
67
จ้า
เมื่อวานทีมงาน ทำบุญ
ที่เราให้ใส่
อาคารพอ 19ที่ฟ้า ญาติโยมเยอะเลย
ให้ที่น้ำใส่
ไม่ใส่
ข้างหลังเนี่ย
ฝากน้ำไว้
สาธุสาธุ
จ้าก็เอาแก้วเพราะว่า ที่สี่ไม่ใช่ที่รปภ
โอ้สาธุสาธุ ขอให้ลูกทองคำมันมีนาคนที่
ค่ะ
สาธุสาธุ สาธุวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 30 เดือนกันยายน 2567
น้ำสวดตรงนั้น
คุณพ่อทศพล ภาวนานัย แล้วคุณแม่สมจิตภาวนานัย แล้วก็นายจักรภัทร ภาวนานัย แล้วก็นาย วัฒนาธีระสกุลไทย และนายแพทย์เฉลิมชัยศรีอัครพงศ์ ได้พาคุณแม่มาทำบุญนั้นจากวันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิดของคุณแม่สมจิตภาวนานัย ในอายุมงคลครบรอบ 67 ปี ปีนี้แล้ว อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าญาติแปงจงปกปักรักษาคุณแม่สมจิตภาวนานัย ขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาดีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุจาก67 ปีก็เป็น97 ปีเลยนะไปมาได้ไปมาได้สาธุสาธุกำคุณกำคุณไม่ได้97 ปีแล้วก็เป็น107 ปี สาธุสาธุ ท่านต่อไปอยู่โน่นคุณโยม จุริรัตน์พงศกิจและก็ภาวนาถวายน้ำปานะที่หน้าวัด ถวายเป็นประจำประจำครั้งละ20ก็ขอบารมีหลวงพ่อที่เจ้าอย่าหยุดแปลงปกปักรักษาคุณโยมจุริรัตน์พงศกิจขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วย ทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย มิวัจจันตุสัมมาโรโค ตุมาเตภวันวันตรายโย ดีกายุโกภวะอภิวันทนาสีสเนียจังวุฒาปจาย โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังสาธุสาธุถวายพวงมาลัยด้วยพวง